วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาสั้นๆของสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะคะ อาจจะไม่ทำทุกข้อนะ จะยกตัวอย่างเพียงแค่บางข้อเท่านั้นนะคะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 4 หัวข้อที่ 3 อยู่ในหน้าที่ 4 topic นี้ชื่อว่าชนิดของเซตค่ะ เซตเนี่ยมี 2 แบบนะ มีทั้งเซตจำกัดและเซตอนันต์ รู้สึกว่าเราเคยโซโล่ไปบ้างแล้วว่าเซตจำกัดคือใครนะคะ เซตจำกัดมันคือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ไม่ว่าสมาชิกจะเป็นเลข 0 1 2 3 4 หรือ 5 ตัวนะคะ เช่นถ้าครูเขียนว่าเซตของ A คือเซตของตัวแปร A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก แบบนี้จะสามารถบอกได้ว่าเซตนี้เป็นเซตจำกัด เพราะเราสามารถบอกได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซตนี้มันมี 4 ตัว นี่ไง 1 2 3 และ 4 ดังนั้นเซตที่เพิ่งเขียนไปเมื่อกี้นี้มันมี 4 ตัวและเป็นเซตจำกัด ภาษาอังกฤษเรียกว่า infinite set ถัดไปถ้าเราตั้งชื่อใหม่เป็นเซต B boy และเราเขียนหน้าตาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้มันคือเซตค่ะ แต่เป็นเซตที่ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย เขาเรียกว่าเซตว่าง ซึ่งเซตว่างนะคะ ก็คือไม่มีสมาชิก จะได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซต B boy นี้คือเลข 0 ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเรียกว่าเป็นเซตจำกัด เพราะเราสามารถระบุจำนวนสมาชิกได้ว่ามันมีกี่ตัว ณ ตอนนี้สมาชิกมี 0 ตัว เนี่ยฉันบอกได้ฉันจะเป็นเซตจำกัด แต่ตราบใดก็ตาม ถ้าเจอแบบนี้ค่ะ -1 0 1 2 แล้วก็เอาไปเรื่อยๆ แบบนี้แปลว่าไปเรื่อยๆ ไม่มีจำกัด เราไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ว่ามีกี่ตัว ห้ามตอบว่า 4 ตัวนะคะ เพราะมันมีอีกเพียบเลยนะคะ 1 2 3 4 และมีอีกอย่างไม่จำกัด แบบนี้จะเรียกว่าเป็นเซตอนันต์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า infinite set นะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ แบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ มาดูข้อ 1 ใหญ่ของเราเขาบอกว่าให้ดูว่าเซตต่อไปนี้เป็นเซตอนันต์หรือเซตจำกัดข้อแรกจ้า เซตของหมายเลข 1 2 3 4 ถึง 100 แบบนี้เราสามารถระบุได้ว่าเซตนี้มีจำนวนสมาชิกคือ 100 ตัวนะคะ ดังนั้นข้อนี้เรียกว่าเซตจำกัดค่ะ สังเกตนะ มีตัวต้น มีตัวท้าย ไม่มีแบบว่าคอมมาจุดๆๆนะคะ ถ้ามีลักษณะคอมมาจุดๆๆแบบนี้จะเรียกว่าเป็นเซตอนันต์นะคะ ข้อนี้ข้อที่ 1 จึงกลายเป็นเซตจำกัดค่ะ ถัดไปดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 มีปีกกาเปิด ปีกกาปิด ระวังค่ะ เจอตัวนี้จากคอมมาแล้วก็จุด 3 จุด มันแปลว่าไปเรื่อยๆ มันแปลว่าไปเรื่อยๆ การที่มันไปเรื่อยๆเนี่ย มันแปลว่าไปแบบไม่รู้จบค่ะ จะกลายเป็นเซตอนันต์ทันที ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ ถัดไปดูข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าฟังไม่ทันแนะนำให้กดหยุดวิดีโอแล้วกดกรอกลับนะคะ ข้อที่ 3 จ้ะ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มลบแกจำนวนเต็มลบมีใครบ้างล่ะอ่ะโซโล่เลย-1 -2 -3 -4 -5 -6 หูแกเพียบเลยดังนั้นข้อที่3เห็นไหมแกมันมีเพียบเลยให้ตอบว่าเป็นเซตอนันต์นะคะไม่สามารถบอกได้ว่าจำนวนสมาชิกในเซตนี้มีกี่ตัวนะคะถัดไปดูข้อที่4ข้อสุดท้ายจ้ะ เซตของจำนวนพลเมืองในโลกขณะนี้เขียนผิดนะเนี่ยต้องเป็นนอนเนนะจ๊ะนะคะ เอานะคะข้อนี้จริงๆแล้วมันมี2แง่2งามค่ะถ้าครูระบุแค่ว่าเซตของจำนวนของพลเมืองโลกแล้วหยุดกาถ้าเป็นโจทย์แบบนี้คำตอบจะกลายเป็นเซตอนันต์ทันทีเพราะคนเกิดมาเนี่ยมันเกิดมาแทบทุกนาทีทุกวินาทีเลยนะแกเดี๋ยวพรุดเดี๋ยวพรุดออกมาไม่สามารถบอกได้ว่ามันมีกี่คนแล้วที่อาศัยอยู่ณบนโลกนี้ถ้าเป็นประโยคนี้จะให้ตอบว่าเป็นเซตอนันต์เพราะไม่สามารถระบุจำนวนสมาชิกได้แต่ถ้าเติมคำว่าขณะนี้ณเวลานี้คือ 20.18 นาทีกี่วินาทีว่าไปถ้าระบุไปว่าเอาณวินาทีตอนนี้หยุดเอาแค่นั้นเราสามารถบอกได้ว่าคนมีทั้งหมดกี่คนแม้ว่าจำนวนมันจะเยอะก็ตามนะคะดังนั้นถ้าเจอโจทย์ข้อนี้ให้ตอบว่าเป็นเซตจำกัดจ้า เอาแค่4ข้อนี้แล้วกันนะคะลักษณะของเซตอนันต์และเซตจำกัดนี่คือความแตกต่างถัดไปมีแบบฝึกหัดให้อยากลองทำคือหน้าที่5ข้อ2ใหญ่ค่ะหน้าที่5ข้อ2ใหญ่ มันจะมีข้อ2กับข้อ3ที่เป็นการบ้านของห้องหนูนะคะงั้นมาดูตัวอย่างข้อที่7กันค่ะ ก่อนเริ่มทำแอบอ่านโจทย์ก่อนจ้าพิจารณาว่าเซตใดต่อไปนี้บ้างเป็นเซตว่างหรือไม่เป็นเซตว่างนะคะมาดูข้อ7กันจ้า ข้อ7เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะขออนุญาตลบโพยออก มา ข้อ7เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มที่เป็นจำนวนนับขั้นตอนแรกถ้าอ่านภาษาไทยแล้วงงให้เองมา short note แบบค่ะคำว่าจำนวนเต็มเนี่ยแก มันมีทั้งหมด3เต็มนะ มีทั้งเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์ จำนวนเต็มบวกเช่นใครล่ะเช่นหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3แล้วก็ไปเรื่อยๆเต็มลบคือใครล่ะก็คือพวกติดลบทั้งหลาย-1 -2 -3 -4 เต็มศูนย์คือใครเต็มศูนย์ก็คือ0นะคะนี่คือลักษณะของจำนวนเต็มค่ะเต็มมี3เต็มเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ถัดไปโฟกัสคำว่าจำนวนนับบ้างนะคะ จำนวนนับอย่างที่เราเคยบอกไปว่าการนับเพื่อนในห้องเราจะเริ่มจากการนับหมายเลข1เหมือนเลขที่ของเพื่อนในห้องนะตอนนี้แกเลขที่เพื่อนห้องแกมันเริ่มจากเลขที่1ถูกปะเลขที่2 3 4 5นั่นแหละคือจำนวนนับนะคะ จำนวนนับจะไม่เป็นเลข0เด็ดขาดเพราะเราจะไม่นับเพื่อนเป็นคนที่0หรือคนที่-1แบบนี้ไม่ได้นะคะถัดไปดูประโยคตั้งต้นของเราพร้อมกันค่ะ เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มอีสีม่วงเข้มนี้นะ ที่เป็นจำนวนนับเฮ้ยแก เราก็ต้องมาดูว่าสีม่วงเข้มนะตรงนี้มีสีม่วงบรรทัดไหนบ้างที่เป็นจำนวนนับนะคะแบบสีฟ้าแอบเช็คนะคะจากล่างสุด-1 -2 -3 อ้าวมันไม่เป็นจำนวนนับไม่ใช่ว่ะเลข0ไม่เป็นจำนวนนับเช่นเดียวกันอ้าวยังไม่ใช่ว่ะและสุดท้ายเต็มบวกเช็คค่ะอ้าวมันเป็นจำนวนนับนี่หว่าดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่เซตว่างค่ะ ข้อนี้ให้ตอบว่ามันคือเซตของหมายเลข1 2 3 4 5นะคะข้อนี้ถ้าจะเขียนจริงๆอ่ะมันก็คือเซตของเลข1เลข2เลข3 4 5 7 8 9 10ไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นข้อนี้ก็คือไม่เป็นเซตว่าง นี่คือข้อที่7นะคะ ถัดไปขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันขอเอาข้อที่5ค่ะ ข้อที่5เขาบอกว่าวิธีการอ่านแบบนี้นะ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ n ตัวนี้แทนคำว่าจำนวนนับค่ะแอบ short note ลงไปค่ะ เจอคำว่า n ตัวใหญ่แบบนี้เมื่อไรเป็นอันรู้กันนะว่า n แปลว่าจำนวนนับนะคะ เขาบอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับและมีความสัมพันธ์กับสมการนี้หนูจำนวนนับเหมือนเดิมจ้ะจำนวนนับมันจะเริ่มจากหมายเลข1ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆแบบ unlimit ค่ะเราต้องหาตัวเลขบางตัวที่อยู่ในเซตเหล่านี้มาแทนในสมการแล้วดูว่ามีไหมสักตัวหนึ่งนะคะที่เอามาแทนแล้วสมการเป็นจริงขั้นตอนแรกมันเริ่มจากเลข1ใช่ไหมโค้ชแทนเลข1ลงไป1บวก1เท่ากับ1ยกกำลัง2 1บวก1กลายเป็นเลข2ถัดไป1ยกกำลัง2มันหมายความว่าเลข1คูณกันอยู่2ตัว1คูณ1กลายเป็น1แกเลข2มันจะเท่ากับเลข1ได้ปะวะ ไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นเลข1ใช้ไม่ได้อย่าเพิ่งตอบว่าเป็นเซตว่างนะลองสมาชิกตัวถัดไปค่ะคือเลข2เอา2เข้ามาแทนในสมการบ้าง2บวก2เท่ากับ2ยกกำลัง2เช็คค่ะ2บวก2กลายเป็น4 2ยกกำลัง2ความหมายก็คือ2คูณกับ2 2คูณ2กลายเป็น4อ้าวเฮ้ย4เท่ากับ4เป็นจริงนี่หว่าดังนั้นข้อนี้เซตนี้มีคำตอบค่ะซึ่งคำตอบของมันก็คือเซตของหมายเลข2นั่นเองดังนั้นข้อที่5นี้ต้องตอบว่าไม่เป็น เซตว่าง จบนะ ประมาณนี้นะคะ ลักษณะของการเป็นเซตว่าง เราขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ 6 แล้ว 7 แล้ว เอ้ย ขอโทษ 5 แล้ว 6 5 แล้ว 7 แล้ว ขอข้อที่ 6 นิดนึงค่ะ ขอลบออกนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ เขาบอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ n n อีกแล้วแก n แปลว่าจำนวนนับนะ และค่า x ของเราน้อยกว่าเลข1มาค่ะ จำนวนนับเขียนไว้แบบเดิมเลย มีหมายเลข1 หมายเลข2 หมายเลข3 เอาเขียนซ้ำ มีหมายเลข1 หมายเลข2 หมายเลข3 หมายเลข4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ไปแบบ unlimit เลยจ้า แต่เขาบอกว่าเอาสมาชิกในเซตจำนวนนับตัวนี้นะ แต่เอาตัวที่มันมีค่าน้อยกว่า1 แก มันไม่มีเลยอะ ต่ำสุดก็คือเลข1แล้วว่าแก ถัดไปเป็นเลข2แล้วอะ แต่เขาอยากได้น้อยกว่า1 ถ้าหนูจะตอบว่าเลข0ไงครู เลข0ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะเลข0น้อยกว่าเลข1ก็จริง แต่เลข0ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซตของจำนวนนับ ครูเลขลบ1ได้ไหมอะ เพราะลบ1น้อยกว่าเลข1อะ ไม่ได้จ้ะ แม้ว่ามันจะน้อยกว่าก็จริง แต่เลขลบ1ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซตของจำนวนนับ เราพิจารณาเฉพาะจำนวนนับเท่านั้น เพราะโจทย์บอกมาว่าต้องเอาเซตจำนวนนับนะคะ แบบนี้นะ เอาเซตจำนวนนับ ดังนั้นข้อนี้ไม่มีสมาชิกใดเลยที่อยู่ในเซตข้อ6ให้ตอบว่าเป็นเซตว่างค่ะ นี่คือลักษณะของการเป็นเซตว่าง เซตไม่ว่างนะคะ เซตจำกัดนะคะ ประมาณนี้ อย่าลืมค่ะ มีข้อ 2 และข้อ 3 ที่เป็นการบ้านนะคะ ส่งในระบบ Google Classroom ภายในวันที่ 23 มิถุนาคือ 5:59 นะจ๊ะ เราสร้างลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไป